สำหรับคลิปนี้นี่ก็จะพาทุกท่านมาดูวิถีการเลี้ยงวัวนี่แหละครับ
นี่ครับ
แต่ที่มันพิเศษมากกว่านั้นนั่นก็คือการเรียกวัวมานี่แหละฮะซึ่งก็จะมีของเล็กๆน้อยๆเป็นของหลอกล่อเนาะจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปดูกันเลยครับ ไปกันฮะ
มามานี่เร็วนี่อะไรเนี่ยเร็วมามาเร็ว
ไอ้ยะ
มาเร็ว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 มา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 
นี่ครับทุกครั้งคือจะมีมะม่วงนะครับผมแต่วันนี้หลอกครับไม่มีมะม่วงครับแกชอบกินมาแล้วครับ
มาเร็วดิโวเร็วมามามา
<laughs> นายกาคำปันมีบักส้มหมายครับอันนี้มีรีโวมีอะไรอะ
ใบข้าว
ใบข้าวโอ้
ขนม
เยอะครับ
สิบตัว
<laughs> จำชื่อได้ทุกตัวครับนี่ครับเดินดงดึงดึงดึงมาเลยโอ้นี่ครับ
มามามานี่มา หากินยาอิ่มยังน่ะ กินยาอิ่มยัง
งอนงอนงอนเรียกมาไม่มีมะม่วงให้กิน
ไม่มีอะไรกินมานี่ละมามานี่
เอ๊ะดูดูเอ๊ะอืมดูครับเอ้ย <laughs> มีงอนมีงอน <laughs> ไม่มีมะม่วงให้กิน
เดี๋ยวถึงบ้านให้กินเดี๋ยวถึงบ้านให้กินนะ
<laughs>
ไปนี่ออกไปออกทางนี้แล้วเร็ว
อืมอืม
เร็วออกออกกลับสวนแล้วไป
เราจะกลับสวนแล้วแล้ว
ออกกลับสวนแล้วแล้วเร็ว
<laughs> กินหญ้าดีกว่า
ขอจะให้กลับกินหญ้าเฉย
อืม
เวลาให้กินนะเดินเอาเดินเอานะบอกเอง
นี่ครับวิธีเลี้ยงวัวของพี่แคทเขาครับเนี่ยพูดชื่อปุ๊บหันกลับเลยครับผมโอ้โหนั่นฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะ <laughs> ดู <laughs> เนี่ยหันกลับเรียบร้อยครับเรียกชื่อไหนต้องสะดุ้งครับผมมีสะดุ้งครับสูตรการเลี้ยงวัวของพี่แคทเขาครับแต่นี่ก็คือของสวนเกษตรเขาครับทำกันนาใหญ่ๆแล้วก็เอาวัวเลี้ยงในนี่แหละฮะในคันนานี่แหละครับลงข้าวก็ได้ครับช่วงนี้ไม่เป็นไรปล่อยให้กินเต็มที่ประมาณสักเดือนหนึ่งฮะมาแล้วครับ
เชื่อดอกบัว
ตันแล้วครับอ้าวจะมาทางนี้ไหมก็ดู
อันนี้เรื่องไม่ค่อยมาหรอกแต่ถ้าสั่งสั่งอะไรพอได้
อืม
เนี่ยมีเรียกมาตัวเดียวนี่นะ
เดี๋ยว
เนี่ยรีโวเรียกปั๊บมาเลย
เออ
แล้วก็ใบข้าวยังพอได้อยู่
อืม
ใบข้าวปั๊บ
นี่นะ นี่เราใบข้าว
แม่ลูกเนี่ยสองตัวเนี้ย
อืม
จะเรียกพอได้
อืม
มันต้องดูว่าเออมันเห็นยกมือประมาณ
<laughs>
เนี่ยนึกว่าแต่ของให้มันกิน
เออ
ไม่คือเราให้กินบ้างหลอกบ้างประมาณเนี้ย
อืม
บางทีไม่มีอะไรโบมเรียกมาเฉยๆมาก็อะไรเขาก็ มันขี้เกียจไปไล่มันก็เลย
เออ
สั่งถอยแล้วกันแล้วบอกเออที่ว่าเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยยกมือแบบเนี่ยอะไรมันมาเฉยเลยเออมาเพราะอะไรของของ
แล้วถ้าเขาเดินก่อนเนี่ยทั้งทั้งกลุ่มเขามาไหมก็มาเหมือนกันอย่างนี้ป่ะ
ก็มา
มาอ๋อ เออนี่ครับเป็นการฝึกครับเพราะว่าวัวเขาเคยคุ้นจากตรงนี้พอดีเรากั้นเรียบร้อยครับ ก็เลยต้องให้ไปทางโน้นอีกฟากหนึ่งครับผม บรรยากาศท้องทุ่งช่วงยามเย็นด้วยนะครับหลังจากที่ฝนตกเสร็จใหม่ๆครับ ตัวนำจะรู้ไหมพี่น่ะ ให้เลี้ยวมาทางนี้ทางนี้เขาเขาบอกได้อยู่ใช่ไหม บัวหลงนิ่งเลยครับผม นี่คือเทคนิคเขาครับเรียกทุกตัวปุ๊บเขาจะสะดุ้งหมดเลยครับเนี่ยเนี่ยบอกโอ้ยดีครับผมดูครับ มาทางนี้ได้จริงด้วย มาเลยครับเนี่ยฮะ
โอ้กลับมาครับ
นี่ฮะ คุบ <laughs> นี่ครับผมการเลี้ยงควายเอเลี้ยงวัว หลายหลายตัวฮะร่วมกับสิบตัวด้วยกัน เกือบเกือบสิบตัวนี้ก็ เลี้ยงง่ายคือแรกๆเนี่ยผมมองแล้วเอ้ยเลี้ยงขนาดนี้จะยากแน่นอนนะไม่เลยครับผมแค่ขานชื่อแต่ละตัวได้เมื่อไหร่นี้ก็โอเคเลย รีโว รีโว ไปแล้วครับ พร้อมด้วยขวัญข้าว นี่ อยู่อย่างนี้แหละ กินไปกินไปกินไป อืมเพิ่มปุ๋ยให้อีก
กลับบ้านแล้ว
อ่า
ไปไปกลับสวนเลยแล้วแล้วแล้ว ไปไปกลับสวนแล้วเย็นแล้วเร็วเร็ว
ไปถอย ถอย
ไปไปริโวกลับสวนเร็วเร็วเร็วไป
ไปเข้าไป
ไปไปกลับสวนริโวเร็วกลับ กลับเลยเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วครับผม
ไปไปกลับสวนเร็ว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 
งงทีนี้จะไปทางไหน
ขวาขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไปเข้า ไปเข้า
ไปเข้าไปเข้างง
ไปเข้าดื้อฮะกลับผิดแล้ว
นั่นไง นั่นไง
กลับสวนแล้ว
นี่ครับ
ไปริโวแล้ว
เนี่ยพอขาดชื่อสะดุ้งแล้วก็อ่าทางปิดปุ๊บเนี่ยนะฮะหันไปอีกทาง
ไปเข้าไปไปกลับสวนแล้ว
เดินไปก่อนเลยนะ
ไปไปไปเร็วเร็ว กลับทางเดิมนะ
นี่ครับ
ตรงนั้นมา
<laughs> วัวจะไม่ไปนะครับผมถ้าเจ้าของยังไม่สตาร์ทรถครับ เนี่ยรอนะครับมีการรอ นี่ฮะ เดี๋ยวกลับแล้วครับผม
ไปกินข้าวที่บ้าน
นี่ <laughs>
ไปไปกลับได้แล้วไปเร็ว
มีการรอเจ้าของอีก
ไปเร็ว ไปเร็วไป
<laughs>
ไป ไปกลับได้แล้วเร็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 วไป
นี่ฮะ เดินทางกลับแล้วครับ
ไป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 เร็ว